กระบะฟรีดาวน์ไมล์สี่หมื่นแม็กมอนเตอร์ค่ะ ใครตามหาอยู่วันนี้มาให้ไวเลย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะ ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์นะจ๊ะ วันนี้เนเน่อยู่กับ Toyota Revo นะคะ หน้าใหม่หน้าหมูป่ารถปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆทุกคนเลขไมล์แค่ สี่หมื่นกว่าโลเท่านั้น และไม่พอค่ะ คันนี้นะคะ แม็กใหม่ด้วยแม็กมอนเตอร์ค่ะ ใครเล่นแม็กตัวนี้อยู่มาให้ไวนะคะยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะคะ ทั้ง สี่ล้อสี่เส้น คันนี้ฟรีดาวน์ออกรถใช้เงินแค่ศูนย์บาท เออ ใครโทรไวนะคะ ได้คันนี้ไปแน่นอน เปิดภายในให้ดูกันสักนิดนึงค่ะสำหรับคันนี้นะคะ หน้าจอแบบสัมผัสนะคะ เบาะผ้าสวยๆ ริ้วสวยๆ แบบนี้เลย ภายในกริบๆค่ะ เกียร์กระปุก หก สปีดนะคะ คันนี้ได้พวงมาลัย power ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์กันหน่อยนะคะ คันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ กิโลเมตร โอ้โห เลขโคตรสวยนะคะ สี่ตองหนึ่งแล้วก็สี่นะจ๊ะ คันนี้ใครที่ตามหาอยู่มาให้ไวนะคะ เป็นตัว Space Cab cab เปิดได้ด้วยนะ นี่เป็นไงล่ะ cab เปิดได้แบบนี้เลยนะคะ cab เปิดได้แบบนี้เลยอ่ะใบราคาร่วงนะคะ เก็บคืนให้เขานิดนึงนะ ฟรีดาวน์นะทุกคนนะ คันนี้ฟรีดาวน์นะจ๊ะ ใครหารถ cab พาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ ออกรถไม่ต้องใช้เงินกัน คันนี้ได้เลยนะคะ โทรเข้ามาหาเนเน่เลยนะ โทรเข้ามาหาเนเน่เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบคันกันหน่อยนะคะ ว่า รอบคันของเรานะคะ สีสวยๆ จัดทรงมาให้แล้วนะ จัดทรงมาให้แล้ว แต่ก็ไม่ได้จัดจนเวอร์เวิร์นนะคะ จนดูเตี้ยลงไปนะคะ คันนี้แค่จัดทรงมาพอสวยงามนะ ด้านหลังนะคะ มีค้ำหลบทะเบียนมาให้ด้วยนะ มีค้ำหลบทะเบียนมาให้ด้วยนะจ๊ะ ใครที่ชอบทรงประมาณนี้ สไตล์ประมาณนี้แบบเฮ้ยเห็นแล้วชอบจังเลยนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามา เดี๋ยวเนเน่เปิดห้องเครื่องให้ดูนิดหนึ่ง นี่เลย ห้องเครื่องนะคะ ทุกคนต้องดูนะจ๊ะ นี่ ห้องเครื่องสวยๆค่ะคานหน้าเดิม ไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะน็อตยังอยู่เดิมทุกจุดนะ ห้องเครื่องกริบๆค่ะ รอยอาร์ครอย mark อยู่ครบนะคะ รอย mark เห็นไหม mark แต้มจุดสีนะคะ เดิมๆหมดเลยลูกค้าแผ่นเพจสติกเกอร์มอกนะคะ แล้วก็รอยอาร์คที่ฝากระโปรงนะคะ หุยสวยมากลูกค้าจ๋าใครที่อยากได้รีบโทรเข้ามา ย้ำว่าคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ออกรถใช้เงินแค่ศูนย์บาทเลขไมล์แค่สี่หมื่นแม็กใหม่ด้วยแม็กมอนเตอร์นะจ๊ะ โทรมาเลย ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก นะคะ หรือทักมาได้เลยที่เพจรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ วันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ